ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ของนางสาววันเพ็ญพราวแดง ครูโรงเรียนบ้านม่วงงาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาววันเพ็ญพราวแดง เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบสาม หมู่ สอง บ้านแสลงพันธ์ ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ รับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนบ้านม่วงงาม ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านแสลงพันกระเจา จังหวัดบุรีรัมย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนบ้านลำดวน จังหวัดบุรีรัมย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนลำดวนพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ และระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ งานที่ได้รับมอบหมาย กิจกรรมด้านการเรียนการสอน ปฏิบัติหน้าที่การสอนทุกรายวิชาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ผู้ดูแลรับผิดชอบระบบงานปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ผู้ดูแลรับผิดชอบระบบโครงการทุนการศึกษามูลนิธิ อี ดี เอฟ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีประเภทสามัญช่วงชั้นที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูเวรประจำวันพุธ และวันหยุดช่วงกลางวัน และงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัยสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และการสื่อสาร เหมาะสมกาลเทศะ แก่ผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และผู้ปกครอง ข้าพเจ้ามีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง และประเทศ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้าราชการครู สอง คุณธรรม จริยธรรม สำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด เข้าวัดทำบุญ สวดมนต์ก่อนนอน เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา หรือประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมอบรม ศึกษาหาความรู้ ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม เช่น การเข้าอบรมหลักสูตรผู้ดำเนินการ คัดกรองคนพิการทางการศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักเห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักความพอเพียง นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในการพัฒนาทางด้านการศึกษา ประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน ปลูกจิตสำนึกเรื่องการประหยัด พอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทวิชาชีพครู เข้าสอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีให้กับผู้เรียน มีความประพฤติดี ทุ่มเทให้กับลูกศิษย์เต็มที่ ทุ่มเทมุ่งมั่นในการทำงาน และคอยช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษากับปัญหาผู้เรียนในด้านต่างๆ โดยประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจที่มุ่งมั่น ที่เกิดจากความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ทุ่มเทการทำงาน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ขององค์กร วิชาชีพครู โดยการแต่งกายสุภาพ พูดจามารยาทเรียบร้อย มีเจตคติที่ดี ไม่กระทำตน ให้วิชาชีพครูเสียหาย องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า ได้วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตามตัวบ่งชี้ และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการปรับปรุงสื่อการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่เสมอ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เน้นฝึกกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาการ จัดห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยให้เอื้อต่อการเรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเอง มีการเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงาน ทั้งด้านการสอนและงานหน้าที่พิเศษ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะโดยการเข้าร่วมอบรม เช่น เข้าร่วมอบรมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม รูปแบบออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom อบรมหลักสูตรผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา สี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงเป้าหมาย โดยมีปฏิสัมพันธ์กันทางสังคมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพ มีการพูดคุยปรึกษาร่วมกันในการทำงาน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน น้อมรับข้อติข้อแก้ไข ห้า ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนางานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน เช่น ดูแลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ดูแลเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือนักเรียน ที่บกพร่องทางการเรียนรู้ และนักเรียนที่พิการทางร่างกาย ในระบบบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียน เรียนรวม ดูแลงานทุนการศึกษา นักเรียนในมูลนิธิ ทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนา หก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการสื่อสารพูดคุย การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจึงหมั่นศึกษาหาความรู้ และใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารและรับส่งงาน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านที่ได้รับชม VTR การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ ของนางสาววันเพ็ญพราวแดง ขอขอบพระคุณค่ะ